สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของเจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ จี ซี อยู่กันกับ อาจารย์โกมินครับ กับ Caterpillar สามสองศูนย์ จี ซี กล้วยหอมจอมซน บี หนึ่ง ห่างหายกันไปเป็นปีครับที่ไม่ได้ถ่ายเขา กับอาจารย์โกมินนะครับ ปัจจุบันนี้ แปดพัน ชั่วโมงคุณผู้ชม ชั่วโมงการทำงานของเขานะครับ โอ้ ตูดมี ถลอกนิดหน่อยนะ ระวังครับโอ้ยสายไฟ สายไฟ ต้องระวังดีๆครับเผื่อมีไฟครับ ก็เป็นงานเบาๆของเขาครับผู้ชม เสียดายครับตอนที่โหลดใส่ดัมผมไม่ได้มา ก็ไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์โกมินย้ายมา การทำงานของเขาก็ยังถือว่าเปรี้ยหมดนะครับ ก็จะมีบุ้งกีนะครับที่หลวม เพราะว่า เล่นทรายบ่อยนะ เจอแต่ดินทรายอ่อนครับ เล่นดินทรายนี่บุ้งกีจะหลวมไว้นะคุณผู้ชม มันกัดนะครับมันกัด แล้วก็บุ้งกีนี่จะจะบางเร็วมากเลย Caterpillar สามสองศูนย์ จี ซี นะครับก็เป็นโฉม Next Gen ตัวแรกนะครับโลโก้ดำ โลโก้ดำ ก็แกะกล่อง แกะกล่องพร้อมกันมาทั้งหมดมีห้าคันครับคุณผู้ชม บี หนึ่ง ถึง บี ห้า นะ ก็ คัน บี หนึ่ง ก็ เป็นของอาจารย์โกมินนะครับ คัน บี สอง ก็จะเป็นของอาจารย์วันนะครับ คัน บี สาม ก็เป็นของ คุณน้าอะไรเนาะจำชื่อแกไม่ได้นะครับ แล้วก็คัน บี สี่ นี่ บี สี่ ก็จะเป็นของทีมงานพี่หนึ่งอุบลนะครับ ก็พี่หนึ่งอุบลซื้อต่อไป แล้วก็คัน บี ห้า บี ห้า นี่ก็คือ จอดอยู่ที่บุรีรัมย์ครับน่าจะจอดอยู่แพร่น จอดอยู่ที่บริษัทนะครับมีห้าคันทั้งหมด แต่ว่าจะได้เห็นงานการทำงานของเขาบ่อยสุดก็จะเป็นเจ้า บี หนึ่ง นะครับ เสียดายคุณผู้ชมก็เป็นงานลักษณะแบบเบาๆครับเบาๆ เบาๆ อยากไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งให้เห็นนะแต่ว่าย้อนครับ ค่อนข้างย้อนแสงนะครับ เพราะว่าเงาเงา เงาอยู่ตรงนี้นะครับ การเดินก็ยังนิ่มๆนะครับ รถแค่ แปดพัน ชั่วโมง รถแมคโครนะครับขนาดสองร้อยก็ถามว่ามันจะเก่าตอนไหนหรือว่ามันเริ่มจะได้ซ่อมตอนไหนก็ ตอน สองหมื่น ชั่วโมงคุณผู้ชม แทบทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกค่ายนะครับ สองหมื่น ชั่วโมงนี้เริ่มมีปัญหานะครับมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งละ รถ สองหมื่น ชั่วโมงนี้อายุอานามก็ประมาณสัก อ่าประมาณ ประมาณ เกือบเกือบสิบปีแล้วคุณผู้ชม แล้วแต่งานครับ แต่ถ้าทำงานทุกวันนี่ เฉลี่ยปีละ เฉลี่ยปีละประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ชั่วโมงนะครับ รถประมาณ ถ้า สองหมื่น ชั่วโมงนี้ก็ตีไปเลยประมาณหกปีเจ็ดปี น่าจะได้อยู่ อันนี้ก็ รถแมคโครนี่มันทำงานได้ประมาณปีละประมาณ ไม่เกินเจ็ดเดือนนะถ้าเป็น ทีมงานชาวบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นทีมงานถนนไม่แน่นะ อ่าเราตีให้ทำงานวันละสิบชั่วโมงนะคุณผู้ชม ทำงานวันละสิบชั่วโมง อ่าเดือนละสามร้อยชั่วโมงนะครับ เฉลี่ยนะ เดือนละสามร้อยชั่วโมงปีหนึ่งก็ประมาณ สามพัน ชั่วโมง แต่ว่ามันทำงานไม่เต็มปีนี่แหละครับ มันจะมีเดือนที่ได้จอดก็คือ ฝนตกน้ำท่วมอะไรพวกนี้ครับหน้า หน้างานเละบ่อดินน้ำท่วมพวกนี้ครับมันจะจอด ถ้าเป็นงานถนนแบบนี้ก็อาจจะทำตลอด ก็อาจจะปีละประมาณ สามพัน กว่าชั่วโมงได้อยู่นะ ปีละประมาณ สามพัน ชั่วโมงได้ แต่ถ้าเป็นทีมงาน บ้านๆนะครับทีมงานไม่ใหญ่มาก งานขุดสระถมที่พวกนี้ครับ ก็จะเฉลี่ยปีละ สองพัน ชั่วโมงแค่นั้นเองครับคุณผู้ชม โอ้ <laughs> แต่ก่อนเป็นหัว ไอ้ นิสสันดีเซลนะครับนิสสันตัวสองร้อยห้าสิบแรง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหัว ฮีโน่ครับ ไม่รู้ว่าแกจะ พักเที่ยงกินข้าว เลยหรือเปล่าแล้วว่าจะลุยต่อนะแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงนะครับ อาจารย์โกมิน ห่างหายกับการถ่ายทำแกไปนานนะครับ ย้ายไปอยู่อำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษคุณผู้ชม ก็ติดกับสุรินทร์นั่นแหละ ก็ มันไกลผมนะครับก็เลยไม่ได้ไปเล่นกับทีมงานเลย ทั้งทีมงาน อาจารย์เมิดนะ ทีมงานเกรดเดอร์นะครับ แล้วก็ทีมงานสิบสองล้อไม่ได้ไปหากันเลยครับมันไกลนะค่อนข้างไกลครับ สอง สองร้อยกว่าโลมั้ง โซนทางโน้น ดันแรงก็ไม่ได้นะครับดันแรงเดี๋ยวไอ้ ขอบปูนก็พังอีก <laughs> เป็นเรื่อง เสียงเครื่องยนต์ก็ยังนิ่มๆปกติเหมือนเดิมครับ สำหรับรถ แปดพัน ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นดินผสม ผสมหินคลุกเล็กน้อยนะครับ โอเคผู้ชมครับผมจัดให้ชมสิบนาทีแล้วกันนะ ก็เป็นงานเบาๆของเขานะครับ ไม่ได้ตักแบบเต็มๆบุ้งกีวางวางวางนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ GC โดยหำจอมซน B หนึ่ง กับ อาจารย์โกมินครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ลาละครับ